สวัสดีครับ พบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ นะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ใครที่อยากออกรถนะครับ ก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ ขอแค่เพียงเงื่อนไขเดียวไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น ใครที่สนใจอยากได้รถแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมา Line แอด TigerUsedCars เฟซบุ๊ก TigerUsedCars หรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ใครที่สนใจอยากได้รถนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับเรามีจำหน่ายกว่า สามร้อย คันนะได้หมดทุกทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะครับ ผมสามารถส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้พี่ถึงได้ถึงถึงบ้าน หรือที่ทำงาน อนุมัติแล้วผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถวันลาหยุดต้องทำโอ ไม่ใช่ปัญหา <coughs> ส่งฟรีทั่วประเทศไทยจบๆไปนะครับ มาดูได้เลยกับคันนี้ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้นะครับ กับตัว Toyota Yaris หน้าใหม่แล้วนะครับ หน้าโฉมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมประมาณหน้า สิบเจ็ด นะครับ สีขาวนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด เปลี่ยนแม็กมาแล้วนะครับ ถ้าไม่ชอบแม็กจะลงแม็กเดิมได้นะ ถ้าไม่ชอบแม็กตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนแม็กเดิมให้นะครับ ได้นะ Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวนะ มาดูก่อนว่าสวยไหม สวยงดงามไหม ท้ายหลังเดิม งดงามสวยงาม ตามท้องเรื่อง ไม่มีชน ไม่มีตัดต่อ ไม่มีดัด ไม่มีแกะ ใดๆทั้งสิ้น นี่ดูพี่ดู ไม่มีงัด ไม่มีแงะ ไม่มีแกะ โอ้โห สุดในรุ่นนะครับ ตัว E นะ นะครับ ตัว E นะ ไม่ใช่ตัว J นะ นะครับ ถ้าอยากหาล้อแม็ก เดี๋ยวหาล้อแม็กให้นะ ไม่ใช่ปัญหา นะครับ คันนี้ไม่แปดหมื่นกิโลเมตรนะ นะครับ ไม่แปดหมื่นกิโลเมตรนะครับ <coughs> นะครับ ดูนะ คันหน้าเดิมนะ นะครับ คันหน้าเดิม อ่ะ แต่กล้องเข้าไปหน่อย เข้าไปหน่อย นี่ครับ แต่คันหน้าเดิม อ่ะ ดูคันหน้าซ้ายแล้ว เอาไปดูคันหน้าขวานะครับ โอ้โห เดิมนะครับ นี่ เข้าไปตรงนี้ เห็นไหมนี่ นี่เดิมนะ เดิมนะครับ เดิมนะ นะครับ ถ้าใครอยากได้คันนี้นะครับ ออกรถง่าย ไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับ กับตัวนี้ Toyota Yaris ปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดห้า อี สีขาว ห้า ประตู ไมล์ แปดหมื่น กิโลเมตร หน้าเดิม หลังเดิม หน้าเดิม หลังเดิม ผมขายให้ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท กับโปรโมชั่น เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ออกรถศูนย์บาท ตังค์ไม่ต้อง เครดิตดีจัดเต็มไม่ต้องค้ำ รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนในจำนวน โอ้โห พี่เฮ้ย สวยๆ อย่างนี้มาเอาไปเถอะ นะครับ รับประกันหมดทุกอย่างแล้ว บอดุงบอดี้ผมก็รับประกันอยู่แล้วว่าไม่ไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ มีปัญหาเอาคืนมาได้เลย เล่มมีปัญหามาเอาตังคืนมาได้เลย ไม่มีปัญหา ผมรับผิดชอบทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ซื้อไปแล้วก็ปลายทางไม่รู้จะเป็นยังไง ไปซื้อเข้าไปแล้วไม่รู้ปลายทางจะได้โอนได้อะไรหรือเปล่านะครับ นี่ไม่แปดหมื่นเข้ามาดูเลย นะครับดูได้เลยนะ ไม่แปดหมื่นกิโลเมตรนะ แปดหมื่นหกพันสามสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ หน้าผังวิทยุเป็นตัวนี้นะเป็นตัวใหม่แล้วนะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ครบหมดครบถ้วนหมดนะครับ นะครับมี ยู เอส บี ยู เอส ยู เอ็กซ์ ครบถ้วนหมดเป็นเกียร์ออโต้เป็นเบาะผ้านะแล้วภายในก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะดูภายในแล้วค่อนข้างจะสมบูรณ์นะผมว่าภายในค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ นะครับไม่มีไม่มีเบาะช้ำไม่มีไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะโอ้ยเดี๋ยวคาด belt ก่อน นะครับ นะครับวิทยุวิทยุใช้ได้หมดนะแอร์เออใช้ได้หมดนะครับไม่ต้องกลัวนะ นะ อือฮึ เอา นะครับมาดูได้เลยเราจะ test drive ให้ดูนะครับว่าเอ้ยพี่ซื้อรถผมไปเนี่ยเอ้ยรถพี่เสือดีจริงหรือเปล่าบางคนบางท่านบอกว่าเพิ่งรู้จักกันพี่เสือ ใจเย็นๆผมบอกว่าลองติดตามดูก่อนถ้าเกิดใครเข้ามารับชมถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือหน่อยเราจะลอง test drive ให้ดูแล้วก็ภายในสวยๆแบบนี้เหมือนลูกค้ามานั่งอยู่ในรถผมเลยดูนะผมจะ test drive ให้ดูเหมือนพี่มานั่งอยู่ในรถผมเลยเป็นไง เหมือนเลยเหมือนพี่มานั่งในรถผมอ่ะเนี่ยดูดิ นะครับพี่ไม่มีปัญหาคือผมชัดเจนและขายของตรงไปตรงมาได้บอกได้ไม่ได้บอกไม่ได้นะครับคันนี้ผ่อนเดือนประมาณ ผ่อนเท่าไหร่ สามแปดเก้าผ่อนเดือนเจ็ดพันกว่าบาทป้ายแดงดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นป้ายแดงดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นออกกับผมออกรถศูนย์บาทผ่อนเจ็ดพันกว่าบาท ชอบไม่ชอบล่ะถามใจตัวเองก่อนผ่อนเจ็ดพันกว่าบาท ถ้าผ่อนเจ็ดพันกว่าบาทไหวรายได้หนึ่งเกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป add ไลน์ใต้ลิงก์แล้วทักมา add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมาเดี๋ยวลองเหยียบหน่อยว่ายาริสโอ้โห ทำไมมันเร็วอย่างนี้ เนี่ยแล้วดูเบรกต้องอยู่นี่ตากล้องผมหัวทิ่มแล้ว แล้วผมเบรกต้องอยู่ เหยียบต้องสุด นี่คือนี่คือรถที่ดี นะครับเข้าโค้งเข้าโค้งไม่มีปัญหานะช่วงลงช่วงล่างดูนะครับไม่มีสะบัดนะครับเห็นไหม ไม่มีสะบัดนะ นะครับไม่มีสะบัดไม่มีแถเราจะลองรถให้ดูทุกคันทุกคันทุกระเบียบนิ้วทุกระเบียบนิ้วนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อขายของกับผมไม่ต้องดูรถขออย่างเดียวไว้ใจพี่เสือไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนรับประกันได้เลยกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับเป็นไง เหยียบไปสิเหยียบไปสิ เหยียบไปสิ แล้วดูลูกระนาดไม่มีการเบรกนะ ไปเลย นี่ น้องๆแคมรี่นะ นิ่มนะ ถ้าเป็นกะอื่นก็กัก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 นี่ดูพี่ดู ถามว่าสวยไหมผมแนะนำ นะครับใครหายาริสอยู่นะครับห้าประตูและสีขาวด้วยไปแปดหมื่นกิโลเมตรไม่ได้ไม่แสนนะไม่แปดหมื่นแปดหมื่นหกนะ มาเอากัน มาเอากันผมแนะนำเลยไม่แปดหมื่นหกพันกิโลเมตรโอ้โห สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นะครับ และขายไม่แพงสามสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทขายถูกถูก ถูกถูก อ่ะดูพี่ดูสวยพี่สวย นะเขาเรียกสวยพี่สวยเลยคันนี้ โอ้โห สภาพสมบูรณ์ฝ้าหลังคาก็สวยมาก ทุกอย่างรถทุกอย่างสวยมากแล้วดูเดี๋ยวผมพามาดูเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพาไปนั่งเบาะหลังเอ้า เดี๋ยวผมพามาดูนั่งเบาะหลัง แม่อยู่ตรงนี้เลยตากล้องมานี่ แม่พี่ดู นี่ผมเพิ่งขับไปนะแล้วเปิดให้เห็นกันจ่าๆไม่มีการคึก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 ดูเลย เหลือเยอะแยะศีรษะก็เหลือนะครับศีรษะเหลือทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะว่าซื้อไปแล้วอุ้ยที่นั่งใหญ่จะนั่งไหวหรือเปล่าไหวสบาย สบายบอกได้เลยสบายนะครับกับตัวนี้นะครับ Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าไม่ชอบแม็กเปลี่ยนแม็กเป็นแม็กเดิมให้ได้นะนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับล้อแม็กเดิมได้นะครับนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือนะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการ ออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องเครดิตดีจัดเต็มไม่ต้องค้ำรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนถ้าใครชื่นชอบ อยากได้รถคันนี้ก็ add ไลน์ใต้ลิงก์นะครับมาออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น add ไลน์แล้วทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มา ผ่อนบ้านอยู่ภาระเยอะ add ไลน์มาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมาเดี๋ยวจัดให้นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดส่งหัวใจเปย์ดาวได้ส่งหัวใจได้ส่งส่งดาวได้ส่งนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ